บทเรียนวีดีโอเรื่องคำนาม โดยครูวารุณี คำนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อบุคคล สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ คำนามแบ่งออกเป็นห้าชนิด ดังนี้ หนึ่ง นามทั่วไป หรือสามัญนาม เป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น คน นักเรียน บุรุษไปรษณีย์ สอง นามชื่อเฉพาะ หรือวิสามัญนาม เป็นชื่อเฉพาะของบุคคล หรือสถานที่ เช่น สมศักดิ์ สุดา มีนบุรี เชิงเทรา สาม นามบอกลักษณะ หรือลักษณนาม เป็นคำนามบอกลักษณะ เช่น ผล ตัว อัน แท่ง ใบ สี่ นามบอกหมวดหมู่ หรือสมุหนาม เป็นคำนามบอกหมวดหมู่ เช่น โขลง ฝูง หมู่ เหล่า ห้า นามบอกอาการ หรืออาการนาม เป็นคำที่เกิดจากคำกริยา หรือคำวิเศษที่มีคำว่า การหรือความนำหน้า เช่น การวิ่ง ความดี ความจริง ไว้เจอกันบทเรียนต่อไปนะจ๊ะ เด็กๆ